สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม ได้เวลาเดินทางเข้ากทมแล้วครับบัดที่นี่ ลงทงลงทาแล้ว นะครับ ไปกับลัมโบกินี่นะครับ อีกแล้วครับมาเด้อครับเด้อใครจะไป มาขึ้นเบาะ วี ไอ พี กับมีเด้อครับเด้อสองที่นั่ง ที่นั่งหนึ่งกับลูกสาวเพิ่นนั่งแหละครับนี่ สิพาบ่าวสงกรานต์เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกครับผมกับบ่าวหอยผมก็สิ สิไปถ่าย ถ่าย ถ่ายทอดถ่าย นี่นะครับ เป็นตากล้องเองครับมื้อนี้ให้เพิ่นเป็น เป็นผู้แสดงเองนะ นะครับ เออบ่ยากหรอกข้อยนะ บ่ข้อย
เจ้าสิยืนเอาบ่
จ้า
ข้างกันได้น้องก็ได้
จ้า
ไปเฮาไป
ไปไปไป
ไอ้หอยเพิ่นว่างไง
ไปหอยเริ่มหรือบ่ไอ้หอยนั่น ไปหอยสิไปยามใด
ออกก่อนเด้อ
ไปซะล่ะ โอ้ยบ่าวหอยสินำทันบ่ขี่มอไซค์นั่น
ไปแล้วไปแล้วไปก่อนเลย
เออปล่อยมันไหลไปโลด
โอ้ยคาราบาวมันหลุดเลย
มาครับมาไปสิไปกับรถแรงครับผม รถแรงแห่งหมู่บ้านนี่เด้รถคันนี้ ไปสิมาสู่อีเขียวแดงได้เองได้ครับเนี่ย มีไผวิ่งศูนย์บ่รถ หามาแข่งเลยครับ แถวนี้
ว่าอย่าไปวางซั่นเด้ เบิ่งสภาพแน่สิไปแข่งจังได
บ่แล้วแข่งลงทงลงทาแหม <laughs> นี่ครับกำลัง จอดอยู่หน้าบ้านบ่าวหอยอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับมีถังยาสิไปฉีดฮอร์โมนเขาครับผม นี่ครับ เตรียมของไปครับมาที่นี่ ไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวผมจะเคาะให้ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดกระจกกล้องกล้องมองหลังให้เด้อ <laughs> ผมจะเฮ็ดกล้องมองหลังให้ไปถอยมา <laughs> เลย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  เดี๋ยวเฮ็ดกล้องมองหลัง เออ นะครับกล้องมองหลังนี่นะครับเนี่ย งานฮอดแล้ว <laughs> แม่แม่อีละ ละมาขึ้นแม่
นั่นน่ะ
ไปเร็ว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  นั่นไปลอยเศร้าเลยแบบที่นี่ อืม ไปแล้วครับแบบที่นี่ นั่งให้ดีกัน เออ เออครับจำได้ไหมครับคลิปเก่าๆ <laughs> ไปสินนี่ละ สาวมาจากภูมิครับโดนกันเอง โอ้บ้านเบ้าไปเลยครับ เบ้าบ้านข้างตากัน โอ้ขนาดได้บาทด้วยครับ ตายตายมาที่เดี๋ยวหลุม เอา โค้งได้เพี้ยนโค้งข้างหน้านั่นโค้งเด้อ
ผมมีไฟเลี้ยวเด้อ
บ่ ให้คอยห้องเอาอยู่ โอ้ ไอ ไปแล้วครับมาที่เดี๋ยว โอ้แล้ว เก็บขี้หมดแล้วเอา โค้งเนี่ยเพี้ยนโค้งเนี่ย ตายแล้วกูมาเดี๋ยวเออลอยเศร้าแล้วครับมาที่นี่ เออ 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 เศร้าเลยครับเออเต็มเลย จัดการครับผม มาบัดบัด เฮียเลยไม่ได้แบบครับ เฮียชีวิต เออ เออเออเออ เออ เออ จัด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  โอ้ตาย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 ดอกแล้วเออ เออตายตาย เออ เออเออเออ โอ้ยตายแล้วพี่น้องวันที่หนึ่ง เออ โอ้เออเออ หล่อแรกหรอกเนี่ย เออ เออ โอ้โอ้ เออ โอ้ทางยังไงมาติดแล้วแต่ นี่แหละครับมาเบิ่งบรรยากาศ ตั้งตั้งนี่ เงียบไปแล้วครับผมหยอกข้างหลัง ก็ เอา มันได้อีละทางนี้ มา เห็นไหม
ตาครับเหรอครับ
อืม ทางไหนละ
ร้านไก่บ้านครับ
แม่นอยู่ อีหลาจนเหงาแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้ ยอดเลยครับพี่น้องเอา อาจจะติดแน่นิดหน่อยนะครับเด้อ ภาพสัญญาณก็เลย มันเร็วรถมันแรงโพดเลยเต้นคักติดแน่ครับผมเอา เอา เอา โอ้ก็ยอมมีโครงการประปาอยู่ขนาดใหญ่ครับผมครับโครงการ ประปาสู่ไร่สู่นา ในโครงการน้ำประปาพร้อม เอา เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับโอ้ได้การเลยวะ เยี่ยมเลย อืม แผงโซลาร์ครับผม อยู่ท่งไฮท่งนาเลยครับกลางทุ่งเลย อืม โครงการก็ยังอยู่หน้าผมเหรอครับ แต่อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ โอ้ได้การเลยวะ นี่ครับปลูกพืชผักเกษตรเกษตร อ๋อ ฮอดไว้เถอะบ่าวหอย โอ้ ตกม่วงเนี่ยครับรถรถเต็มต้นเลยล่ะ โอ้ ร้อยซาวจริงๆครับผมโอ้ สามารถ ถึงแล้วครับจุดที่หมาย
เลี้ยงไปผู้เดียว
<laughs>
เอาน้องหอดก่อนเหรอ
แบบบ่าวหอย
ตัวนั่งหลังเสือมันจะเลียง ขนาดตัวนั่งก็มองโห
<coughs> โอ้ซับนี้ค่อยก็จุกแล้วล่ะ แต่หมาเจ้ายังไม่ไม่ปากเลยมันยังไม่เว้ากับค่อยเลยอ่ะ <laughs> มันเมื่อแล้วมันจุกท้องมันอยู่มันเว้าไม่ได้
สงสัยมันเครียด
<laughs> มันน่าจะเว้าค่อยถามมันตั้งหลายคำ <laughs> จุกท้องเลยครับผม แต่ว่าต้อง ต้องหาเบาะเสริมจบเจียครับผมมันจังสิมานั่งได้ อืม
อย่างเดียว
อยู่ครับ มาหอดจองหอด ทุ่งนาแล้วครับบัดที่นี่ เป็นจิมาฉีดฮอร์โมนเขาครับผม รับจ้าง นี่ครับมีควายดอนพร้อมตัวนี้ เฮ้ย
นี่กล้วยดอนเขาเขาเป็นกล้วยดอนได้
ควายเผือกตัวนี้
ได้ลูกกล้วยตัวดีอยู่
บ่แม่นอยู่บ่
เขาคือออกไปตอน
อะได้การเลยครับเพิ่งเห็น ตาฮักแท้ นี่ครับฝายน้ำฝาย น้ำล้นอยู่เขตบ้านครับผมที่เคยมาตกปลากดกับบ่าวภูมิตะกี้ เอาอีหยังบัดที่นี่ อ้ายควายดอนครับผม ราคาแพงเถอะเด้อนี่ นะรายการนี้ตัวนี้ครับ ว่าจะบ่เอาเสื้อมันบ่ จ้าแบบมันฉันละ ก็ตันพี่ลี อุปุดีนะครับเนี่ย ไม่ไปเห็นเด้อนี่ครับนี่ หลายปีแล้วขนาดคนอยู่ทงอยู่ทา โอ้เถิกพร้อมตัวนี้ครับ เถิกดอนเลยเป็นพ่อพันธุ์เลยแหละนี่ นี่ครับมีป่าด้วยนี่ โอ้ ป่าเยอะอยู่ด้วยนี่ครับ นี่แหละครับผมเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ เอ่อไปขี่รถไฟเห็นไหมครับ ขี่รถไฟน้ำมันอะไร ขี่รถไปรถไปเห็นสิงโตก็ว่าอุ้ยลูกเห็นไหมสิงโตว่าซั่น อุ้ยยีราฟเห็นไหมอย่างพอดีขี่มาฮอดเห็นควาย อุ้ยควายดอนนะ ที่จริงเพิ่นเพิ่นเว้าไทยนะครับแต่ว่าบัดที่นี้เพิ่นมาเห็นเห็นอัน ควายดอนเพิ่นเลยลืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ว่าควายเผือกนะครับเพิ่นว่าควายดอน ที่เรียกกันเว้า ภาษาไทยเบิดมาตลอดมาเห็นควายแหละครับ <laughs> เลยลืมเลย เลยลาวโปกโปกออกมาเลยครับเนี่ย ผมจนนั่งยิ้มอยู่ในใจดอกว่า ครับ จัดไปครับผมรายการดีๆว่า ควายเถิกต่อไปเพิ่นนี่เป็นราชาเลยแหละครับ ผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยเพิ่นควายดอนเนี่ย
ห้าโมงกว่าแล้ว
อยู่รถเฮ้ยบ่าวสงกรานต์ครับ น่าสนใจควายดอนด้วยนะครับ อยากได้มาเลี้ยงเด้ บรรยากาศเลยเด้อครับสนใจควายดอนมาเลี้ยง ควายเถิกพร้อมแหม อนาคต ว่าได้รายได้ดีเด้ครับไปไปทับไหมครับเป็นพ่อพันธุ์หลักผสม ตัวละห้าร้อยเด้อจะบอกให้ ผสมอย่างเดียวเลยตัวละห้าร้อยห้าร้อยนี่เขาจะราคาผสม ได้มาเลี้ยงจักตัวครับพอได้ขี่เลี้ยง น้ำคันแท้ไหมครับยามนั่นกินหญ้าน้ำคันแท้ยามแลงจั่งซี้แหล้วขี่เลี้ยง นี่สิได้การห้วย บ่าวสงกรานต์ไปไสก็นานมาแท้ มื้อนี้เพิ่นสิพาฉีด ฮอร์โมนข้าวครับผมฉีด เพิ่มเร่งสาร โอ้ เป็นไงครับรายการไปได้คิดฮอดบ้านบ่ครับผม อืม สุดยอดว่าบรรยากาศ ทำเลดี นี่ครับผม ได้แนวเรียนได้ผมบาทที่นี่
ไปใส่เบ็ดตาตัวผู้หนึงอันนี้ อื่นเจ้าเมียก็ได้ตัว
โอ้ ต้นไปทางไหนวะครับเป็นตึกแฮจังซี่ ป่าเมื่อกี้ครับผม
ไปเพียนเลยครับ มึงใส่กูแล้ววะเฮ้ย
มันมีกบบ่อยู่ในหั่น <laughs> กบบ่พี่
โอ้ผักบุ้งเฮ้ยนี่น้องช้างน่ะ
บรรยากาศเลยครับนี่บรรยากาศดีครับ
โอ้ย มันต้องมีละปลาป่ะ
โอ้ชิวๆเลยครับบรรยากาศ
แล่นวะ
เอ้ยไปสีดมันสิค่ำ
มีอยู่มีอยู่ ฮะละเอียด ห่างกันยังยองมัน
มีเบอร์โทรต้นเลย
เดี๋ยวสุก สุกนะ
มีใครอยู่
เฮ็ดหนัง
ไว้มาหาป่าเนี่ย
ชน ว่ะ
ต้นต้น นี่ครับทีมงานกำลังสิ รายการนี่เด้ครับเนี่ย ครับ บรรยากาศดีบ่ครับเนี่ยเฮ็ดซุ่ม เถียงบ่เข้าท่าเข้าท่าครับผม อยู่ คนอยู่ในบ้านแหละครับเพิ่นมารับจ้างเถียง ใกล้บ้านเรือนเคียงกันแหละครับเพิ่นมา จ้าง หมอสองหมอครับผม หมอหอยครับหมอหมอสงกรานต์ครับ โอ้คนปลูกประสวนทุยางตัวนี้ โอ้ไดโนเสาร์ก็มีครับอยู่นี่
มันชื่อให้ยังไรกันเนาะ พูดด้วยน้องสาวคนนึง ร้อยหลังไรกี่น้องสาวนะ
มาเขตน้องสานี่บ่
เออว่า คนรู้ไหมไต่แล้วก็ได้ อืม
แม่นละอยู่นี่ละเขตน้องซาน
นี่แดนเว้ย
ตัวรวดดีคำ
มาซื้อปลาอ้อยเนาะ
คือปลาอ้อยกันนี่ละ เขตแดน ส่วนติดนี่แหละครับโครงการน้ำประปาสู่ไร่ สู่ท้องนาครับผมโครงการแสง แสง อาทิตย์ ตะเวนกำลัง ตกดินครับ อืม โอ้ยหาแนวมาเฮ็ดกินได้การเด้อครับนี่บรรยากาศเถียงหลังนี่ โจ้ เมนูกับแกล้มซะล่ะ นี่ครับบ่อนนั่งกินก็สุดยอดเลย โอ้ได้การได้การครับ บรรยากาศดีขนาดเลย เพิ่นปลูก พืชผักพร้อมมีน้ำ บาดาลน้ำมันพร้อมครับผม นี่ครับเป็น สอง คุณหมอสองหมอนี่เพิ่น มาปราบ บ่มาอันนั้นครับ ฮอร์โมนเขา นี่ครับซุ้มเหมือน แม่นเบิดได้ครับพูน ที่ บ้านคือไอ้อ้วน หน้าเพิ่นที่มารับจ้างครับประมาณสิบไร่ครับผม พูนฮอดติดห่วยเลย แม่นเบิดครับ ได้การครับ เฮ็ดดีไว้เถียงหลังนี้ครับผม <laughs> หมากับพ่อหมา คุณครับ หมอสงกรานต์ คุณหมอเพิ่น โอ้ ใส่หน้ากากกันตัวนี่
โควิดโควิด
บ่ คือบ่เห็นโควิดจักตัวอยู่แถวนี้
โควิดค่อยตายดอกยาคายาเดี๋ยวไปตาย
โอ้ยเขาไม่ให้ฉีดแล้วยาฆ่าหญ้านั่น เขามาฉีดฮอร์โมนครับครับผมอันนี้ว่าเป็นยาฆ่าหญ้าได้ครับเนี่ย เพราะว่าเขามีมาตรการห้ามฉีดแล้ว อย่าลืมเด้อจังหวัดสุดท้ายถ่ายเด้อนี่
ฮะ เอาเรามาดูเนี่ย
เอาเลยละ
แล้วให้
บ่ปิดไว้ก่อนนั่น
สี่รอบเลยเหรอ อ๋อเอาเท่ากันมาดูนี่
อืม
เอาครับสามสี่เละ
เด้เด้
ครับฉีดยากันยังเละครับ
ฉีดยาก็ต้องเด้เด้นะครับผม แต่งานที่เก่าครับผม
โอ้มีเทปมันเกี่ยวเฮ้ย
อืม
เอามันอันเกี่ยวมันคือ สี่รอบ โอ้ไอ้หอยคือเร็วเหรอ
อืม ขึ้นอีกเนี่ยโอ้ มันบ่ขิวขิวอีกตัวนึง นะครับผมคุณหมอ ของหมอครับผม อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อนี่ครับบรรยากาศ เพิ่น มา รับจ้างหาเงินครับผม เป็นคุณหมอ ฉีดฮอร์โมนเข่าแล้วครับ อยู่ดีมีแห้งครับผมถ่ายทอด วิถีชีวิต ผู้บ่าวไทบ้านนี่สินะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาตามทุ่ง ไร่ทุ่งนาบรรยากาศเถียงนาสวยๆครับผม วิวงาม อากาศยามแลงพร้อมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ ร่ำรวย สู่กันไปครับผม อยู่ดีมีแห้ง ครับปุดเปิดปฏิสีดให้แล้วบ่ล่ะครับมันสิค่ำแล้วครับ ทูด แม่นเบิดได้ครับเนี่ยมันปั่นไว้ มีแห้งสวัสดีครับ